ที่หลายๆคนเรียกว่าโจ้
รออะไรนะที่รักอะไรนะ
มาแล้วมาแล้ว
อะไรนะเสื้อเหรอเสื้อเหรอ อะไรนะเบอร์อะไรเบอร์อะไร ไม่ได้ยินเลยอ่ะไม่ได้ยิน
มันจะไม่ได้ยินยังไงมึงพูดอย่างนั้น
เบอร์แปดเหรอเบอร์แปด โอ้ยสุชาวได้เลยได้เลย
ดูดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนั้นทางนั้นพรุ่งนี้เจอกันเลยนะ
ดูดูเกงเกงรัดกล้ามเนื้อเกงรัดกล้ามเนื้อเป็นไง
เออเออเออเดี๋ยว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 ถ้าไงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูพาก่อนเดี๋ยวพี่ดูพาก่อน
นี่ไอตัวนี้ก็เหมือนในฝั่งนู้นเลยเจ้าหน้าที่ทีม
งั้นเหรอ
เวลานักฟุตบอลขอเสื้อไม่ค่อยมีหรอก
ทำไมอ่ะ
เอาไปแลกให้ผู้หญิงหมด
จริงเปล่า
จริง
ที่เห็นใส่ตามตลาดอะนะ
เออนั่นแหละ
เขาไม่ไม่ไม่ใช่นักบอลให้เหรอ
ไม่ใช่
ที่หายหายไปเนี่ยนะ
เออนั่นแหละไอ
มันเอาไปแจกเหรอ
ไอสองคนนี้แหละ จริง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  โอ้โห
นี่นี่ พระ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  พระเป็นไงพระเนี่ยพระที่คออ่ะ
ของ
เสียนพระนะนี่ตัวนี้เสียนพ้ระนะ
โอ ย จริงไง
โอ้ยวันวันนั่งส่องนี่ส่องนี่เลย
โอ้โหของเกทั้งนั้น
เฮ้ยอย่าไปดูถูกเขา
โอ้โหวันนั้นเห็นเต็มตาเลย
จริงปะ
สองพาอยู่ สะดุดหล่นไปเอาตีนเขี่ยวดู
พระเนี่ยนะ
พานั่นแหละโอ้โหแล้วบอกเสียนแล้วบอกเสียน นี่นี่ยังมีคนนะ
ใครอะใคร
ไปแล้วเพื่อนเขา